สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ไต้หวันอากาศหนาวนะคะ
วันนี้เราก็เลยมากินชาบูจ้า
อากาศหนาวมันก็จะคู่กับของร้อนๆใช่ไหมคะทุกคน
ขนาดไม่หนาวเราก็ยังมากินบ่อยเลยค่ะวันนี้เรา
วันนี้เราก็มากินร้านใกล้ที่ทำงานนะคะ
เป็นชาบูบุฟเฟ่จ้า ชุดนี้ก็ 400 กว่าเหรียญไต้หวันนะคะ เนื้อที่เห็นในจานอยู่นั้นเราก็สามารถแลกได้เรื่อยๆค่ะ วันนี้พี่สาวว่างนะคะ พี่สาวก็เลยมากินเป็นเพื่อนค่ะทุกคน ดีใจมากเลย
ปกติ
พี่สาวจะไปทำงานพาร์ทไทม์นะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้เลยค่ะช่วงเนี้ย
โดยปกติแล้วเขาให้เวลาเรากิน2ชั่วโมงนะคะ แต่วันนี้พวกเราฟาดไป3ชั่วโมงเลยค่ะ
เพราะว่าวันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ ไอ้ที่ไม่เยอะนี่เต็มร้านนะคะ แต่ว่าไม่มีรอข้างนอกค่ะ ปกติถ้ามีคนรอข้างนอกเขาก็จะมาบอกเราว่าครบ2ชั่วโมงแล้วพวกเราก็จะออกไปค่ะ วันนี้เราสองคนโชคดีสุดๆไปเลยค่ะ
ค่ะ
ชาบูที่ไต้หวันน้ำจิ้มเราปรุงเอาเองนะคะ เอาตามที่เราชอบเลยค่ะทุกคน มีบุฟเฟ่หลายอย่างนะคะ แต่ว่า Nanjung ไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ เพราะว่า Nanjung หิวมากค่ะ เลยได้ถ่ายมาฝากเพื่อนๆแค่ในโต๊ะนี้เองค่ะ รอบหน้า Nanjung จะถ่ายบรรยากาศในร้านมาให้ดูนะคะ ทุกคน หลังจากกินเนื้ออิ่มแล้วเราก็ไปหากินขนมนมเนยจ้า มีหลายอย่างให้เราเลือกเลย มีเค้ก มีผลไม้ มีไอศครีมหลากหลายนะคะ ผลไม้วันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เท่าที่เห็นค่ะ ที่เห็นขาวๆอยู่นั่นก็คือสับปะรดนะคะ ทุกคน เราสองคนจัดหนักมาก สภาพเราสองคนตอนนี้ก็คือท้องแน่นมากค่ะ ส่วนพี่สาวนั้นก็บ่นว่าเอามาเยอะเกินไป อิ่มยังไงก็ต้องกินให้หมดนะคะ คนที่นี่เขาไม่กินทิ้งกินขว้างนะคะ บ๊ายบาย